สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องบิ๊กสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เรามาที่ไหนกัน
อ่าอยู่ศูนย์
วิทยาลัยชุมชน ย่ามาเรียนนวด นวดแผนไทยร้อยห้าสิบชั่วโมง น้องบิ๊กมาเป็นเพื่อน อ่า ต่อไปนี้เราจะเรียนกันเสาร์อาทิตย์และวันหยุด น้องบิ๊กมาอยู่ใต้ซุ้มนี้เนาะ นี่เขามีบรรยากาศ เจอคุณวิด้วย เจอคุณวิ เจอพี่วิอ่ะ เจอคุณวิ คุณวิทานข้าวอยู่ มาห้องสมาธิเขามาห้องสมาธิ แต่เรามาห้องนวดแผนไทย เรามาเรียนกันที่นี่ เดี๋ยวเรารอรอบบ่ายเราก็พักก่อน เราก็หาอะไรกินนิดหน่อย เนี่ยค่ะ โอเคเนาะน้องบิ๊กเนาะ น้องบิ๊กนั่งให้สุภาพหน่อย โอเคไหมครับ บ๊ายบาย